ข้อสอบ A-NET 50 คัดมาเฉพาะเนื้อหาฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ เป็นข้อที่ 12 นะครับ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็มีกอไก่กับขอไข่ถามข้อใดถูก อันนี้เป็น ถามว่าจะแต่งโจทย์คณิตศาสตร์แต่งข้อสอบยังไง ให้มันยากเนี่ยแต่งแบบนี้ครับข้อใดถูก มันต้องคิดตั้งสองข้อคือจากโจทย์หนึ่งข้อมันกลายเป็นสองข้อนะ โอ้โห สุดๆไปเลยนะ อ่ะโอเคแล้วก็มาเริ่มต้นด้วย ข้อไหนก่อนดี กอไก่ก่อนก็ได้นะกอไก่ แทน14องศาบวกแทน76องศา มันได้2คูณโคเซก28องศาจริงไหม ทีนี้ดูมุมนะครับ14กับ28มันก็ยังพอเห็น ความเชื่อมโยงความสัมพันธ์อยู่นะครับ ว่า14คูณ2ก็ได้28 14คูณ2ได้28มันจะไป ยุ่งมันจะไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับมุม76องศาเนี่ย14บวก76มันได้90พอดีนี่ต้องมองแบบนี้ ก็ถ้า14บวก76มันได้90พอดีแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าแทน76องศามันก็คือคอต14องศานั่นเอง เพราะฉะนั้น ขั้นที่1ครับทำให้เป็นมุมเดียวกันครับ ทำให้เป็นมุมเดียวกัน แล้วควรจะให้เป็นมุมไหนควรจะให้เป็นมุม14ครับไม่ควรเปลี่ยนแล้วทำไมไปเปลี่ยนแทน76เป็นคอต14อ่ะแล้วทำไมไม่เปลี่ยนแทน14ให้เป็นคอต76 <laughs> ก็มัน28นี่ไง28ใช่ไหม ก็14คูณ2มันได้28งั้นปรับเป็นมุม14องศา มันน่าจะ เดินทางกันได้ สะดวกสบายกว่านะครับ โคเซกก็คือส่วนกลับของไซน์นะครับ ทีนี้มันยังเป็นแทนเป็นคอตกันอยู่ไม่ดีก็ทำให้มันมีไซน์โผล่มาให้ได้นะครับทำยังไงให้มีไซน์โผล่มา แทนก็คือไซน์ส่วนคอสครับ คอตก็คือคอสส่วนไซน์ครับ เศษส่วนบวกกันอย่าคิดมากครับ คุณไขว้ ทำส่วนให้เท่ากันครับ ผมสลับที่การคูณนิดหนึ่งนะไปเขียนไซน์14ก่อนแล้วก็คูณ cos 14องศานะครับ โอเค ตัวเศษชัดเจนมากได้1ทีนี้เราจะโยงไปที่ มุม28องศาครับ เราจะโยงไปที่มุม28องศาก็นึกถึงสูตร เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือจะว่าไปนะมันก็คือเศษ2ส่วนไซน์28ใช่ไหม ตัวเนี้ยนะ คือ1ต้องโยงไปที่ไซน์2ต้องโยงไปที่มุม28องศา ตอนนี้มาถึงตรงนี้คิดว่าตัดสินใจไม่ยากนะครับ คูณ2ทั้งเศษและส่วน เอา2คูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น ไซน์2คูณ14 28นะครับ แล้วก็ มันก็คือโคเซก28องศา ตามนี้ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่จึงถูกครับ กอไก่ถูกแล้ว แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ มาดูขอไข่กันต่อ ยาวจังนะ นั่งแกะโจทย์กันนี้เดี๋ยว ถ้า x มากกว่า0และไซน์ของ2 arc tan x เท่ากับเศษ4ส่วน5แล้ว x จะมีค่าอยู่ในช่วงนี้เอาเป็นว่าแก้สมการนี้หาค่า x ออกมาครับดูซิว่าจะอยู่ในช่วงนี้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวขอ copy สมการมาก่อนนะ ไซน์2 arc tan x เท่ากับ เศษ4ส่วน5โอเค ก็ เดี๋ยวไปชนกันไปข้อนึงละ ปิดตรงนี้ไปเลยนะ โอเค ต่อนะครับ โทษที ก็เหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม เห็น arc เมื่อไหร่ นี่คือมุม เห็น arc tan x นี่คือมุมครับ ก็กำหนดอะไรครับ ให้มุม A เนี่ยมันเท่ากับ arc tan x ครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะ ไม่ต้องเว้นบรรทัดก็ได้ จากสมการที่ข้อความขอไข่กำหนดให้ เราก็จะได้ว่า sin 2a เท่ากับเศษ4ส่วน5ครับ แบบนี้เลยนะ ทีนี้ sin 2a ก็มีสูตรนะครับ เป็น2 sin a cos a ครับทีนี้เราก็ต้องหาให้ได้ว่า sin a นี่มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ cos a มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่จากข้อมูลนี้คำว่า a เท่ากับ arc tan x มันก็มีความหมายนะ ก็คือ tan a เท่ากับ x โจทย์บอกด้วยว่า x มากกว่า0โอ้สบายใจ ถ้าอย่างนี้มุม a เนี่ยเป็นมุมในจตุภาคที่1ถ้าวาดรูปประกอบสมมตินี่คือมุม A นะครับ ก็สมมติว่าด้านตรงข้ามมุม A ยาว x ด้านชิดก็จะยาว 1 โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะยาว square root x กำลัง2บวก1ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับทีนี้เราก็จะได้ sin a cos a มาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น2คูณ sin a sin a ก็คือเศษ x ส่วน square root x กำลัง2บวก1ครับคูณ cos a cos a ก็คือเศษ1ส่วน square root x กำลัง2บวก1นะครับ เท่ากับเศษ4ส่วน5นะครับ2ตัดกับ4ก่อนก็ได้ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ เศษคูณเศษก็ได้ x ส่วนคูณส่วนก็ได้ x กำลัง2บวก1นะครับก็ย้ายข้างกันไปนะครับย้ายข้างให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น0ครับแล้วก็แยกตัวประกอบครับ 2ตัวนี้มันก็ต้อง2กับ1แหละก็แค่ว่าจะวางกันยังไงจะวาง2 1หรือจะวาง1 2ก็แน่นอน ก็วาง1 2นะครับได้ไหมเดี๋ยวนะเช็คก่อนโอเคถูกต้อง x จึงเป็นไปได้2ค่าก็คืออาจจะเป็นเศษ1ส่วน2ก็ได้หรืออาจจะเป็น2ก็ได้เนี่ยผมพูดไปพูดมาผมไปใช้คอมมากับเขาด้วย <laughs> นะ ว่าไป โอเคได้ x มา2ค่าอีกแล้วครับ x เท่ากับเศษ1ส่วน2หรือ x เท่ากับ2นะครับ อ๋อก็ ไม่ต้องเครียดเพราะว่า ข้อความ2เขาไว้ข้อความขอไข่เขาบอกว่าไงถ้า x มากกว่า0ไซน์ของ2 arc tan x เท่ากับเศษ4ส่วน5แล้ว x จะมีค่าอยู่ในช่วงเปิดนี้ ก็โอเค เอาได้ x มา2ค่าใช่ไหม ได้ x เป็น1ส่วน2หรือ x เป็น2นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าทั้งเศษ1ส่วน2แล้วก็2มันก็อยู่ใน ช่วงเปิดนี้อยู่แล้วนะ ก็ได้อยู่แบบนี้นะครับ ผมกำลังคิดว่าเป็น2ได้ป่ะ ขอผมคิดนิดนึงนะ คือจริงๆก็ตอบว่าถูก จริงๆตอบได้เลยอะถ้าอยู่ในห้องสอบก็ตอบว่าถูก แต่ว่ามันยังติดค้างคาใจ <laughs> ว่า x เนี่ยมันมีสิทธิ์เป็น2จริงไหม
อาจารย์ครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นสองไม่ได้ไหม
นั่นแหละ
เพราะว่าถ้าสมมติเราบอกว่าเราให้ a เท่ากับ arc tan x แสดงว่า x ของเราอยู่ในช่วง ปิดลบพายส่วนสองปิดพายส่วนสองใช่ไหมครับแต่ว่าโจทย์เพิ่มเงื่อนไขว่า x มากกว่าศูนย์แสดงว่ามันอยู่ในช่วงเปิดศูนย์ปิดลบเอ้ยปิดพายส่วนสอง แล้วพายส่วนสองของเรามันมีค่าน้อยกว่าสอง
x เป็น2ไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า จะถ้าสมมติเราคำนวณแบบช่วงมา มันจะได้ว่า x ของเรามันอยู่ในเปิดศูนย์ปิดพายส่วนสองครับ
เป็นควอดรันที่1ใช่
ทีนี้พอมันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งก็คือไอค่าสูงสุดมันคือพายส่วนสองแสดงว่ามันจะน้อยกว่าสองไหม
ไม่ใช่ arc tan x เนี่ย x ตัวเนี้ยเป็นจำนวนจริง ใดๆ ติดลบแค่ไหนก็ได้บวกมากแค่ไหนก็ได้นะ มันไม่เหมือนกับพวก arc sin arc sin ตำแหน่งเนี้ยมันต้องอยู่ในช่วงปิดลบ1ถึง1ครับ หรือว่าผมคิดมาก <laughs> ก็คิดมากเองเนี่ย ก็ถ้าทำแบบนี้มันก็ใช้ได้ทุกค่ามันมีการยกกำลังสองทั้งสองข้าง2 x เป็น2ก็ได้อยู่นะมันก็ได้ทั้งคู่ ทีนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะลองคิดอีกวิธีหนึ่งนะ ลองคิดอีกวิธีหนึ่ง ก็ ขึ้นเหมือนเดิม ไม่เป็นไรก็สนุกสนุกก็คิดไปเรื่อยของเรา มันก็จะได้ว่า sin 2a อ๋อ ไม่ได้อีกวิธีหนึ่งของผมไม่ได้สักโทษทีโอเคได้ทั้งสองค่า ได้ทั้งสองค่านั่นแหละ ผมคิดมากเองครับโทษที ได้ทั้งสองค่านะ ก็ได้เศษ1ส่วน2ด้วยได้2ด้วยนะครับ โอเค ก็ผ่านนะข้อนี้ ต่อไป ข้อที่13ครับ ข้อที่13ให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมประโยคนี้สำคัญนะครับ สำคัญคือ มุม A บวกมุม B บวกมุม C เนี่ย มันจะได้180องศานะครับ โอเคเขาก็บอกว่าด้านตรงข้ามมุม A ยาว 2A ด้านตรงข้ามมุม B ยาว 3A ด้านตรงข้ามมุม C ยาว 4A ไซน์ A เท่ากับ K คำถาม cos B บวก cos C มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำอะไรนะ <laughs> มันขอเริ่มต้นที่ สิ่งสุดท้ายครับ cot b บวก cot c ก่อนครับ ลองจัดลองปรับอะไรกันสักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวดูซิว่าต้องหาอะไรเพิ่ม ในข้อมูลที่โจทย์ให้มันพอไหมถ้ามันพอก็ดีก็ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มนะครับก็มาแทนก็ออกนะ โอเค cot b พอดีว่าข้อมูลโจทย์นี่มันออกมาเป็นไซน์อีกอย่างหนึ่งพวก cot เนี่ยก็ไม่เคยคุ้นนะนี่เราก็คุ้นกับไซน์กับ cos หรือ tan แบบเนี้ยก็ยังคุ้นอยู่แต่ cot มันเราไม่เคยคุ้น พอไม่เคยคุ้นก็ เปลี่ยนอะไร cot คือ cos ส่วนไซน์ครับ แล้วก็ คูณไขว้ครับคูณไขว้ cos c sin b <laughs> จริงๆเอามุม b ขึ้นก่อนแต่ว่าพอดีพลาดไปแล้วนะ พลาดไปตั้งแต่ต้นแล้วไม่เป็นไร ก็มาทางนี้นะครับ โอเคครับ ตัวเศษชัดเจนนะครับ เข้าสูตร sin b บวก c ครับ
ไหน
sin b บวก c ตัวส่วนก็เหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อดีนะ
อ๋อ เอาเขานั่งรับเขานั่งแต่งตัวรอเองอยู่ตั้งแต่บ่ายโมงนู่นแหละ
sin b บวก c ทีนี้เราจะเชื่อมโยงนะ
เออ
sin b บวก c นี่ ย้อนกลับมาดูตรงนี้ครับ
เขานั่งรับอยู่
ย้อนกลับมาดูที่นี่ มุม A บวกมุม B บวกมุม C ได้180องศาเพราะฉะนั้น B บวก C ก็จะได้
อ่าอ่า อ่าอ่า
180องศา ลบ A ครับ
อ๋อ
180 องศาลบ
ตอนนี้อยู่ไหน
A นะนี่นะนี่นะ180องศาลบ A นะครับ
อยู่ห้องเดิมนี่เหรอ เขา แต่พอกินข้าวท่านก็รอเองเจ๊ ก็เจ๊ใส่นี่แล้วมันมาว่า ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวหน้าบ่ายโมง
แบบนี้นะครับ แล้วก็ไซน์180องศาลบ A มันก็ได้
เขาแบบ
ไซน์ A
พอบ่ายโมงก็รอเอา
นะครับ ก็จัดไปจัดมาได้แบบนี้ครับ
เออตอนนี้ไม่ต้องแต่ตัวได้ว่ากับข้าวไม่ได้
พอจะรู้อะไรบ้างก็พอจะรู้ สิ่งที่โจทย์ให้นะครับชัดๆก็คือ sin A เท่ากับ k ครับ sin A ตัวนี้นะเท่ากับ k นะ แล้วมันก็ยังติด
อ่าอ่าอ่า
sin B และยังติด sin C นะครับ เกี่ยวกับมุม B มุม C โจทย์บอกไหมโจทย์ไม่พูดถึงมุม B มุม C เลยนะโจทย์พูดแต่ไซน์ของมุม A เท่ากับ K และโจทย์ก็ไปบอกความยาวด้านตรงข้ามมุม A มาว่ายาว 2A โจทย์ไปบอกความยาวด้านตรงข้ามมุม B ว่ายาว 3A โจทย์บอกความยาวด้านตรงข้ามมุม C ว่ายาว 4A
เสร็จแล้วน้อง
ก็ดีนะครับ เราก็สามารถหา ไซน์ B ไซน์ C ได้จากกฎของไซน์ นะกฎของไซน์ว่ายังไง กฎของไซน์ก็คือ A ส่วนไซน์ A เท่ากับ B ส่วนไซน์ B เท่ากับ C ส่วนไซน์ C ครับ ได้แบบนี้นะครับกฎของไซน์ เราก็ อาจจะมองแค่นี้ก่อนก็ได้ มองทั้งพืชเนี่ย ปวดหัว <laughs> ก็มองแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมขอ แบบนี้นะ จะได้มีที่ ตรงนี้ด้วยนะ โอเค ผมหยิบตรงนี้มานะครับ คำว่า A ตัวนี้มันไม่ใช่ A ตัวนี้นะคำว่า A ตัวนี้คือความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ซึ่งโจทย์บอกว่ายาว 2A แล้วก็ไซน์ของมุม A เนี่ยโจทย์เขาบอกมาว่าได้ K เท่ากับ B ตัวนี้คือความยาวด้านตรงข้ามมุม B ซึ่งโจทย์บอกมาว่ายาว 3A แค่นี้เองเราก็สามารถหาไซน์ B ได้แล้ว ไซน์ B ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน3เดี๋ยวนะโทษ 3k ส่วน2เนาะ3k ส่วน2ก็ทำแบบเดียวกันคราวนี้เรามอง ว่า A ส่วน sin A เท่ากับ C ส่วน sin C A ตัวเนี้ยมันคือ 2A นะครับเป็นความยาวด้านตรงข้ามมุม A นะ sin A โจทย์เขาบอกมาว่าเท่ากับ K C ตัวนี้คือความยาวด้านตรงข้ามมุม C นะครับซึ่งโจทย์เขาบอกมาว่าได้ 4A ก็จะได้ 2K นะครับ แล้วก็เอาพวกนี้ไปแทนไม่มีอะไรครับ sin A โจทย์เขาบอกมาว่าเท่ากับ k sin B ก็เพิ่งคำนวณได้ เนี่ย sin B เพิ่งคำนวณได้ ก็แทนเข้าไป sin C เพิ่งคำนวณได้ก็แทนเข้าไปครับคำตอบมันติดตัว k นะ 3k ส่วน2คูณกับ 2k 2ก็ตัด2 k ก็ตัด k ก็ได้ คำตอบคือเศษ1ส่วน 3k มีในช้อยไหมเอ่ยมีตอบช้อย3นะครับข้อนี้ แนวคิดวิธีการก็ ทำนองนี้แหละแต่ว่าไม่ไรนะนิสิตอาจจะ มีวิธีคิดแบบอื่นก็ไม่ว่ากัน นำเสนอมาได้นะครับ